โดยล่าสุดเนี่ยมันเป็นข่าวและเป็นกระแสออกมาก็คือว่าทางกองทัพไทยเราได้นำเครื่องจักรสุดไฮเทคชนิดหนึ่งมาใช้นั่นก็คือเจ้า gcs-200 ที่นำมาเพื่อเคลียร์และกวาดล้างวัตถุระเบิดในพื้นที่ของบ้านหนองหญ้าแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนะครับโดยพื้นที่นี้เนี่ยหลายคนคงจะทราบกันดีอยู่แล้วจากกระแสข่าวที่มันเกิดขึ้นว่ามีชาวกัมพูชาได้ลุกคืบมาอาศัยอยู่รวมไปถึงบางจุดเนี่ยมันมีเรื่องของกับระเบิดที่ถูกวางไว้ด้วยนะครับโดยตอนนี้เนี่ยทางทหารไทยเราก็กำลังผลักดันชาวกัมพูชาให้ออกจากพื้นที่อยู่นะครับแล้วถามว่าไอ้เจ้าเครื่อง gcs-200 เนี่ยมันเจ๋งยังไงโดยเรื่องนี้เนี่ยทางสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมก็เคยได้ให้ข้อมูลไว้ด้วยนะครับโดยบอกว่าเจ้า gcs-200 เนี่ยนะครับมันคือเครื่องจักรกวาดล้างทุ่นระเบิดหรือเรียกอีกอย่างก็คือหุ่นยนต์ตีนตะขาบจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับโดยเจ้าเครื่องนี้ใช้เครื่องยนต์ดีเซล สองร้อยสี่สิบ แรงม้ารองรับการหุ้มเกราะสูงสุดถึง ยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับแล้วสามารถควบคุมได้จากระยะไกลถึง สามพัน เมตรพูดง่ายๆก็คือมันเป็นเครื่องบังคับนะครับที่สามารถบังคับได้จากระยะไกลคล้ายๆพวกรถบังคับหรือเครื่องบินบังคับไม่ได้มีคนเข้าไปขับด้านในเครื่องนะครับเมื่อเกิดการระเบิดเนี่ยจะได้ไม่กระทบต่อชีวิตเจ้าหน้าที่นะครับพร้อมกันนี้นะครับเจ้าเครื่องนี้ยังมีกล้องสังเกตการรวมไปถึงชุดอุปกรณ์ทำลายและเก็บกู้วัตถุระเบิดหลากหลายรูปแบบเลยนะครับโดยทางสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมเนี่ยก็บอกว่าความสำคัญของเจ้าเครื่องนี้เนี่ยก็คือจะช่วยลดความเสี่ยงและปกป้องชีวิตพร้อมทั้งเพิ่มความปลอดภัยให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานได้อย่างแท้จริงเลยนะครับโดยหลังจากที่มีข่าวคราวการที่ไทยเราเนี่ยได้ร่วมมือกับทางสหรัฐอเมริกาในการนำเจ้า gcs-200 เนี่ยมาใช้ในการเก็บกู้หรือเคลียร์วัตถุระเบิดเนี่ยนะครับก็ทำให้มีชาวต่างชาติที่ได้เห็นข่าวนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นอยู่พอสมควรนะครับความคิดเห็นแรกคนนี้ได้มาวิจารณ์โครงการของไทยในอดีตไว้ด้วยและเปรียบเทียบกับเจ้า gcs-200 นี้ไว้ด้วยนะครับโดยบอกว่าหวังว่าระบบ gcs-200 จะทำงานได้ดีกว่าระบบตรวจจับระเบิด จี ที สองร้อย ในอดีตมันดูเหมือนว่าจะทำได้ดีกว่านะระบบ จี ที สองร้อย ในอดีตถูกซื้อมาในราคาตั้ง เก้าแสน ถึง หนึ่งล้านห้าแสน บาทต่อเครื่องโดยไม่มีการทดสอบทางวิทยาศาสตร์ใดๆเพื่อพิสูจน์ประสิทธิภาพของมัน